ລູກຊາຍຫຼ້າອີ່ແມ່ນີ້ແຫຼະ ສຳບາຍກວ່າໝູ່. ຮະ ແມ່ນບໍ່? ສຳບາຍຢູ່ ຖ້າກິນແຕ່ເຂົ້າແມ່ນບໍ່? ຜູ້ ເບິ່ງແດ່ ພໍ່ໄຖນາຄາດນານະ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ຮະ ຜູ້ແຮງນອນ. ປາດໂທ້ ມານອນເຝົ້າຄັກປານຫຍັງ ມີຄວາມສຸກກະດອກກະເດຍ ໝູ່ດຳນາເພິ່ນນະມີຄວາມສຸກ. ກາແຟເອີຍ ແດດພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ທ້ອງຟ້າ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ วันนี้ไม่มีเมฆ ไม่มีฝนตกเลยค่ะ <laughs> ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນສວຍພີ່ນ້ອງ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວວັນลั่ນทุ่งເດີເນາະ. ປາດ ຕອນນີ້ເທົ່າໃດນະ ລືມເບິ່ງໂມງ ປະມານ 9 ໂມງ 10 ໂມງນີ້ແຫຼະ ພາກັນດຳນາ ດຳນາແຂ່ງແດດເນາະ ຫຼັງສູ່ຟ້າໜ້າສູ່ດິນ. ປີໃດກໍປີນັ້ນ ຄັນດຳນາແລ້ວແມ່ນແດດໂລດເນາະ. ໂອ້ຍ ລືມຂາ. ອັນນີ້ໄຮ່ທຳອິດເນາະ ທີ່ຊຸມເຮົາດຳແຂງໆ ຄືວ່າໄຮ່ທີສອງກໍແລ້ວ ຫາກໍແລ້ວໄປສອງໄຮ່ພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນ້ອຍກັບໄຮ່ໃຫຍ່ໄຮ່ໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າເບິ່ງແດດນະ ບໍ່ຊົງຈັກສູ້ຕໍ່ເນາະ. ອັນທາງລຸ່ມນະ ເປັນແມ່ນ້ອງເມຍກັບອຳມາລາເນາະ ສາວລອຍ ສາວບຸນ ສາວເມຍ ພາກັນດຳ ດຳພາຍ ດຳນາໃກ້ກັນພີ່ນ້ອງ ດຳຕິດໆກັນນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່ານາມັນຢູ່ບ່ອນດຽວກັນເນາະ ໂຮມກັນເລີຍ ພາກັນເລືອກມາດຳບ່ອນມັນມີນ້ຳ. ພໍ່ຊອນກຳລັງຄາດຢູ່ ແລ້ວແຫຼະ. ຄັນນາແຂງແນວນີ້ນະ ຄາດນຳບໍ່ໄດ້ຈ້ະ ເພາະວ່າຄາດບໍ່ເປັນ ແຮງແຂງເບິດເນາະ. ຢູ່ກາງທົ່ງນີ້ມີແຕ່ສອງເອື້ອຍນ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຳນາມີແຕ່ສາວອນກັບອີ່ແມ່ ເພາະວ່າລຸງເລີນລາວກໍດຳຢູ່ແຄມທາງພຸ້ນ ແນມໄປເຫັນບໍ່ເສື້ອແດງໆ ຢູ່ທາງຫຼັງຕູບພຸ້ນ. ທັງກະແລ້ວສອງໄຮ່ ຫົວໂປ້ມືໄຂ່ ຫົວໂປ້ມືມັນຕຶງໆ ເບິ່ງແດ່ ຖົງມືກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊ້ຳ ມັນບໍ່ເຄີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕັດເນາະ. ໄຮ່ນາມີແຕ່ໄຮ່ໃຫຍ່ໆ ໄຮ່ແຂງໆ ພີ່ນ້ອງ ດຳນາສາມຕະປຽກ. ພໍ່ລາວກວດລົງໄປຊະກ່ອນ. ແມ່ แล้วไฮ่นี่ขึ้นบ่ ฮะ เฮิงปานใด จักได้ทันได้เบิ่งซ้ำ เฮิงปานใดเจ้าสิเปิดเผยความจริงนะแม่ ว่าเจ้าเป็นมหาเศรษฐีนะ <laughs> เปิดเผยเถิด เฮาอายุหลายแล้ว เฮาฮับความจริงได้อยู่ <laughs> เฮาถ้าฟังอยู่ ลุ้นว่ามื้อใดสิเปิดเผยความจริงเนาะ เปิดเผยพินัยกรรมเถิด ว่ามีสมบัติอยู่ไสแน่น่ะ จั่งสิเซาเฮ็ด <laughs> ว่าไปพี่น้อง ปีหน้านี่ก็เฮ็ดคือเก่า แต่ว่าเฮ็ดน้อยลงว่าซั่นเนาะ เมื่อยแล้วบ่ โอ้ย อย่าเว้าหลาย สิผิดกัน สิตั้งไว้แล้วก็สิไปดำนาซะก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันแดดแท้ๆ อยากไห้เด้อ เว้าความจริง ถึงสิเฮ็ดนามาแต่น้อยจนใหญ่ก็อยากไห้คือเก่าพี่น้อง ฮอดยามดำแล้ว มันบ่แม่นหยัง มันแดด แล้วก็ปรับนาแข็งๆ น่ะ ขนาดอีแม่เอาแกบมาใส่ได้ แต่ว่านามันบ่ได้บ่มน้ำเนาะแม่ คือแบบฝนตกแล้วเฮาดำเลยเด้ทุกคน ขี้แกบมันบ่ทันได้เน่าซ้ำ แล้วบัดนี้สรุปนากะแข็งคือเก่าจ้ะเนาะ มันเป็นนาดินทราย น้ำ แต่ว่าไฮ่นี่นะพอดีดำอยู่ แถวมันขี้ตมมันก็สิบ่แข็งปานใด ก็พอดำ คันมันจืดๆ จะๆ น่ะเนาะ ย่างอีกก่อนจักหน่อย คือมิดจิลี่แท้ มื้อเช้ายังฮ้องแหวกๆ อยู่ เบิดแฮงแล้ว <laughs> สิสลบคานานอนแหละจ้ะ
มาจ้า ดำนาตากแดด
แดดโพดแดดโพสุมเจ้า
ฝนริน ฝนริน นึกว่าฝนสิตกเมื่อคืน
อุตส่าห์โลกาถ่า 200-300 มัดบ่
จ้า
ตื่นมาเพราะว่าแห้งเกิ่งๆ
นะ ตายโลด มีที่แดด แดดโลด บักห่าต้มมึง
ปล่อยแดด แดดกะปล่อย ฝนกะปล่อย
แดดก็บ่ได้งอก กูก็สิดำ มันเรื่องของกู
จ้า อาดำ น้ำสางเต็มอยู่ เพิ่นสิจูบน้ำสางนี่แหละ จักเพิ่นหรือเฮาแหละสิจูบ นี่ คือสิได้ดำหลายไฮ่อยู่ในนี่นะ สะบุญเด้อจ้า กรุ๊ปลายๆ นะ <sighs> แต่ว่าไฮ่นาไฮ่นี่ก็เป็นตาดำม่วนอยู่ หลายคน สามสี่ห้าคน นาข่อยนะมันดำบ่ม่วน มันดำน้อยคน
ไผพาไว้ดำนาม่วนจ้า ว่าแหละสุเจ้าละนั่งเหลือกตาม่านๆ ว่าม่วน เออ ลองลงมาทำไม มันบ่คือกินข้าวได้ดำนาใด
กินข้าวนะปานซกมวย บัดเฮ็ดเวียกนะปานคนป่วยบ่ ง่อยๆ นั่นเด้ <laughs> ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาอยากมาดำนาซอยกับฟ้าวมาเด้อจ้า
ผู้ใดมีใจศรัทธาเด้อจ้า ขอแผ่โมทนานำเด้อจ้า เมื่อยแล้วซุมื้อนี่ท้อ หาเงินก็บ่ได้ ค่ำมาแล้วสิท่อมเบิด
ปานนั้นอยากรวย แต่ละมื้อละเว็นน่ะกินแต่น้ำกระท่อม <laughs> สิเอาหยังมารวย <laughs> ไปหาผู้สาวดีกว่า แม่ใหญ่นี่ละมักจ่ม ผู้สาวก็เมื่อยแนมมาแล้วก็นั่งคกหมกอยู่ในกลางไฮ่นาน่ะ
แทงบ่เข้านี่
มันแทงบ่เข้า เอาไม้มาซัก สเมยนะจ๊ะ
สบายดี
ปีนี้เป็นผู้สาวแล้ว ออกโฮงเฮียนมาเฮ็ดนาซอยแม่จ้า <laughs> ดำนาก็มันเมื่อยขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพู้นแหละ ไคแน่แต่มันบ่ลำเอียงกันเนาะ นาน่ะเป็นนาแข่งเบิดคู่คนจ้ะ เออ มันก็ได้ดำนาแข่งนำกันเบิด <laughs> มันจังสิบ่ได้ลำเอียงเด้ เจ้านะพัดว่าสนนั่นอ่อน สนนี่แข็ง สรุปว่าท่งนี่นะนาน่ะแข็งเกือบทุกไฮ่เลย ไป เบิ่งแหน่หมู่น่ะแล้วไฮ่หนึ่ง เพิ่นหั้นก็แล้วหน้าหนึ่ง
เบิ่งนาเฮาใหญ่พุ่น
ป้า เจ้าแนมเบิ่งไฮ่นาข่อย มื้อนี้ดำไฮ่เดียวก็คือสิเพลแล้วแหละเนาะ โอ้ย ไปหาดำนาก่อน อีแม่สิป้อย แดดๆ แฮงปาให้ลาวดำคนเดียว มาหาย่างเลาะอยู่คันไถนา คันยามดำนามาแล้วผิดกันโลดเนาะ ดำกะหน้าไผหน้ามัน แล้วก็บ่ได้เว้านำกันอีก มันบ่มีอารมณ์อยากเว้าดอกคุณเจ้าเนาะ มันเมื่อย แล้วลูกสาวนาก็จังซี่แหละพี่น้องเนาะ ฮอดยามไฮ่ยามนามาก็ดำนา หนีไปไสก็หนีบ่หวิดดอกจ้า สุดท้ายแล้วอยู่ไสมันก็บ่สำบายใจเท่าอยู่บ้านเฮาเนาะ แต่ว่ายามเฮ็ดมันก็สิเมื่อยแน่หั้นแหละ เดี๋ยวสิถามพ่อถามแม่มันก่อน ตั้งแต่เกิดมาก็คือแบบว่าพ่อแม่ก็พาเฮ็ดนาโลดเนาะ เฮ็ดนาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เริ่มกะบาปกับพ่อกับแม่แล้วพี่น้อง เพราะเฮาบ่อยากให้เจ้าเมื่อยแล้วเฮ็ดนานี่นะ ปีหน้านะขายปะ เฮาอีต้นนะซุมเจ้านะเฮ็ดนาตั้งแต่เฮายังน้อยๆพู้น ตอนนี้เฮาก็เฒ่าแล้วยังพาเฮาเฮ็ดนาอยู่ ปีหน้าบ่ต้องเฮ็ดก็ซ่าง ขายนาจั่งสิได้สำบายสำบาย <laughs> ขายผัดได้กินเทื่อเดียว บาดนี้นะนั่งโกดโจดอยู่ ขายเบิดแล้วก็เบิดเนาะ ขายเบิดแล้วก็เบิด แฮงทุกข์กว่าเก่าเนาะ บ่มีนาเฮ็ด บ่มีนาดำนี่แฮงกะทุกข์พี่น้องเนาะ แฮงกะบ่มีข้าวกินเลย ซุมื้อนี้มันสิหาเลาะขอไผคือแต่ก่อนก็บ่ได้แล้วเนาะ คันบ่มีไฮ่มีนาเฮ็ดนี่แฮงกะตายอย่างเดียวจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ได้แต่จ่มว่าเมื่อยซื่อๆ หั้นแหละเนาะ สุดท้ายก็เฮ็ดหน้าที่ของตัวเองต่อไป ก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาคือเก่าเนาะ ก็จ่มพอปานนั้นแหละ จ่มไปตามภาษาคนนั่นแหละพี่น้อง คันบ่จ่มก็คือสิบ่แม่นคนดอก สวรรค์ว่า เฮ็ดคือเก่าจ้ะ แต่เฮ็ดแล้วมันก็เซาเมื่อยแหละ มันก็เมื่อยแต่ตอนเฮ็ด มันก็ถืกแหละเนาะ มันมื้อสองมื้อทำอิดนี่มันแบบว่ากระตนกระโตบ่ทันในเด้ แล้วไฮ่นี่ก็ขึ้นแล้วจ้ะ มันสิจักโมงก็ซ่าง มันอยากตายแล้วตอนนี้นะ ยังบ่ได้ครึ่งอยู่ เมื่อยเด้ มาดำเพ บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน ดำน้อยคนเลยแฮงเมื่อย อยากไห้แล้วพี่น้อง สวยมาแล้วแนมหน้าแนมหลังโลด คันลงแต่เดิกแต่เช้าก็ไคแน่ ตอนเช้าผัดบ่อยากตื่น แต่ว่าสวรรค์บ่ดำนาถี่เด้ มันนานแล้วเนาะ สวยมาสวยมาแฮงก็ห่างออกห่างออก บัดแล้วก็ได้กินคือเก่า ข้าวก็ ดำสองสามแม่ลูกพี่น้องงอมๆ อยู่นี่แหละจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาพอได้ค่าน้ำค่าในดำนาจ้ะ เฮาว่าแดดส่ำนี่ตอนเช้าเนาะ ตอนเที่ยงลงมาแฮงแดดกว่านี้เด้อ นี่ อีแม่น่ะไปเซามาแล้วยกหนึ่ง
มันแดดเลย ขอห่มเนาะ
ปกติอีแม่ที่เป็นคนแบบเฮ็ดเวียกนี่คืออดทนแฮงเนาะ ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า แต่ว่าเฒ่าแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็บ่อยากไหวแหละ ต่อไปแล้วก็ใจอ่อนยอมให้ขายแท้ๆ แหละ ปีแล้วนี่เฮาก็ดำเท่านี้นะ แดดๆ เลยเนาะแม่ โอ้ย โทรศัพท์ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งตากแดดດົນเนาะ เดี๋ยวสาววันสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าเนาะ ไปแล้ว สบายดี